ฟังนี่หันละนะครับเนาะคือจังว่าแหละเลขมันจะมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ
สำหรับ อาจารย์น็อตตี้บ้านโนนสามัคคี
ถ้าเฮาหัวออกตัวใดบัดนี้เฮารวยกันหมดแล้ว
ตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
คงบ่ต้องทำงานผมก็เว้าอยู่ทุกคลิปว่ามันเป็นแนวทางเนาะ
อาจารย์น็อตตี้ลงเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้
ถ้าผมฮู้ ผมบ่เคยบอกว่าผมฮู้เลยว่าเลขออกตัวใดเนาะมันก็เป็นแนวทางนะครับเขาเจ้าบ่
ตั้งแต่ สงกรานต์นะครับอาจารย์จะลงเลยขึ้นนะครับ
ส่วนมากใน TikTok อ่ะคือช่องปลอมนะครับช่องจริงจะไม่ค่อยไปลงอะไร
ถ้าใครต้องการมา ส่งน้ำ
นะครับ บัดที่นี่มันก็ไปลงตั๋วคนไปทั่ว
ปู่ อาจารย์น็อตตี้ก็มาได้นะครับ
มื้อนั่นให้เลขนี่มื้อนี้ให้เลขนั่นมันก็ตั๋วคนไป
งานใหญ่ในช่วงนั้น
นั่นเลยเห็นให้เฮาถือกาแล้วก็
เริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงเป็นต้นไป
มันก็เอาคลิปที่ผมบอกไปทั่วไปที่ไปลงให้คนด่าผมเช่นเลขว่าเขามันก็ไปเอาคลิปเก่าที่ผมกระโดดดีใจมาลงว่าเต็มเต็มนะสิคนก็เลยเข้าใจผิดกันครับ
อาจารย์น็อตตี้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 ครับ
ส่วนงวดเมื่อกี้มันว่าเขานะครับเนาะผมให้518เนาะมันมี 175กับ518เนาะเลขมันมี51 58 18 58แล้วก็3ตัวมี175แล้วก็518ถามมันออกอย่างมันออก418นะครับเนาะถามมาถือบอ <laughs> นะครับผู้ใดไปตัดเลนก็ยังถือแต่ว่าน้อยน้อยคนที่จะไปตัดนะครับเนาะส่วนงวดนี้ ถ้าเลขวิ่งเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะยาวอีก5งวดเพราะว่าสูตรมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆสูตรต่อไปเนี่ยมันกำลังเดินนะครับน้องงวดนี้ก็ซื้ออะไรก็ได้16เมษายนเนี่ยขอให้มี1ถ้างวดนี้เลขมี1 16เมษายนมี1งวดหน้านี่มั่นใจเลขวิ่งเลยครับถ้าบ่มีกับโตให้โตมันเนอะ หลายคนถามมาซื้ออะไรอาจารย์ซื้ออะไรก็ได้ให้มีมาม่านะ ถือไปหลายงวดแล้วได้เข้าช่วงนี้อาจจะ เหมือนโปรแล้วฝีมือตกครับบ่ว่าได้เก่งคือช่วง8งวดติดช่วง8งวดช่วงนั้นจะเห็นเลยว่าผมให้ตัวใดก็มาผมบอกว่ามี9กับมี1กับมี8กับมีเนาะแต่ว่าช่วงนี้บอกตัวใดนี่บ่มากลายเป็นเลขดับเลยนะครับ
เริ่มงวดสิมา
งวดที่มานี่
ที่เริ่มงวดสิมา
มี 1ครับมี1ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1มันจะมี1อย่างแน่มี16 12 26แล้วก็14 4คู่เท่านั้น16 12 26แล้วก็14เม็ดเดียวคือ1661การที่เขาจะเด่นตัวเดียวหมด16เนี่ยคือ19ไปน้ำในได้ไหม เดี๋ยวมันมีเพชรเส้นเด้นั่นตัวเดียวกันเนาะ6กับ9นะครับ3ตัวก็จะมี261แล้วก็164 261กับ164มีซัมนี่ครับ ฟังไหมเนาะก็เป็นแนวทางเด้อเลขนี้เขาไม่รู้แล้วก็เพจจริงเนี่ยไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาใครบ่ทักไปเล่นน้ำบ่ดึงเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้น บ่ให้ไอดีไลน์อย่างพร้อมถ้าเขาไปเห็นก็คือปลอมนะครับเนาะอย่าไปหลงเชื่อเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันหลายนะครับเนาะมันทักไปเล่นน้ำทุกมือแหละมิจฉาชีพนะครับเนาะก็16 เมษายนนี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มี1มี16 12 26แล้วก็14 16 12 26แล้วก็14เม็ดเดียวคือ1661 3ตัวมี261แล้วก็164 ผมมักอีหลีเลยคือ261ตัวเดียวเลยตายผมมัก แต่กันผมสิซื้ออีหลีผมมัก16กับ19เพราะว่าเป็นอย่างที่มี19ว่าหามันปีนหัวครับนั่นแหละส่วนเลขธูปนี่ผมขั้นในจุด เดี๋ยวมือแรกผมเริ่มจุดแล้วผมก็จะเริ่มปล่อยไปเลยนะครับเนาะเสียดายวงในเฮาบ่ยอมเข่างวดเมื่อกี้วงในเฮา58มันออก18นะครับ พอวงในกับเขามาหลายงวดแล้วเมื่อนี้เดี๋ยวก็จะ เปิดดวงให้เนาะเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปแล้วเปิดดวงเปิดโชคให้ผู้ลางคนก็ได้เบิ่งในทางโทรศัพท์ นะครับเนาะก็ผู้ใดว่างนะครับเนาะวันที่10จนถึง18ถ้าช่วงนี้ก็สรงน้ำปู่ได้เด้อการสรงน้ำปู่เขาก็ตักสรงผ้าก้อนแล้วก็ยังสรงปู่เพื่อเป็นสิริมงคล การสรงน้ำก็คือการครับสิ่งบ่ดีออกจากเฮานำนะครับเนาะผู้ใดมีเรื่องทุกข์ใจยังก็ ล้างชำระออกผ่านปู่ได้เลยนะครับเนาะ แต่กับวันที่16 เมษายนเนี่ยเรามีงานใหญ่นะครับคืองานวันไหลสงกรานต์ปีที่3ก็จะมีหมอลำครับช่วงบ่าย3 ฮอด 3 ทุ่มกับเอนุชาแล้วฟ้าปิ้นหงฟ้าหงสารมนธิดาทองเพชรทับถนนนะครับเด้อผู้ใดว่างถึงเลขก็จังมาเด้อก็ว่างกับฟ้อนอยู่หน้าจอพุ่นละเดี๋ยวไล่สดให้เบิ่งนะครับเนาะ จังมาแห่น้ำกันไอ้อยู่ช่วงนี้บ่ได้แห่กองยาวครับแห่บ่ได้เพราะว่ามันฮ้อน ถ้าแห่นี่น่าจะเป็นลมไตนะครับเนาะแล้วอันเทื่อก้อนผมก็เป็นลมช่วงนี้คนน่ะเบาแล้ว แต่บ่คือช่วงเมื่อกี้คนหมื่นละหมื่น จนผมเนี่ยติดเป็นแนวใหม่นะครับจนผมเป็นลมลังมือมีข่าวออกมาอาจารย์เป็นลมน่ะก็คือว่า ผมต้องถ่ายรูปนะหยิบโทรศัพท์คนถึงถ่ายถ่ายไปถ่ายมาผมก็เป็นลมแล้วผมเมื่อยเนาะ คนผู้เดียวก็คนหมื่นราคาช่วงนั้นน่ะ เงินเสียหมื่นละ40,000เงินนี่อยู่น้ำปากพญานาคปากอย่างนี้นะครับเนาะเสียแมนครับเพราะว่าเขาไปในถ้ำเงินมาเป็นภูเขาพระเจ้าบ่ใส่เซฟนะพระเจ้าสิว่างไปน้ำร้อยพระพุทธบาท ก็ไปนับ ก็เสียมือละ40,000 50,000กับเสียตลอดช่วงนั้นนะครับ ถามว่ามันกล้องหลายบ่กล้องหลายแต่ว่าคนมันหลายนะครับเนาะก็เห็นอยู่เห็นก็ไปแจ้งความก็ ไปงากๆอยู่หุ่น <laughs> ครับแล้วก็มาลักผู้ที่ผมแจ้งความนี่มาเอาหาเทื่อ มาเอาหาเทื่อยามผมก็เลยเงียนเลย
เคยเอาเนาะ
ครับ เทื่อแรกผมกับปล่อย ยังกลับมาอีกอยู่นั่นแหละคนนะครับ
แม่ก็เห็นคนหลายโอ้ยคือมาหลายแท้เนาะ
แมนๆครับคนหลายคนอยู่นี่เหมือนจะเข้าไปในถ้ำก็ไปลัก
แม่ก็ย้านเขาว่าโอ้เขาเว้าอิหยังมาใส่บ่
ครับแมนๆครับ มือคนหลายๆหนึ่งคนจับมือผมแหวนผมนี่ออกไปน้ำมือผมเลยครับมาหูดแหวนกันแบบนี้นี่
แม่เบิ่งอยู่บ้านยังคิดอยู่คิดนำ
คนดีก็มีโอ้แม่เห็นคลิปอยู่นะดีขี่รถต่อคนแลนว่าเป็นซอมบี้หมดแล้ว
จ้าจ้า อ้ายเป็นลมซะเนาะเนาะตีว่า
ก็ เป็นนะแม่แห่มาหอดนี่ ไปเลย
โอ้ยเนาะ
เห็นดาวปั๊บรถเรียบร้อยเลยครับ มันก็คนหลายอีหลีช่วงนั้นพวกไม่ตายหมดช่วงนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนลงแต่ช่วงเมื่อกี้มันก็ดังอีหลีแห้งงวด8เนี่ยแห้งดังครับจังบ่มาแบบนี้ <laughs> เดือดด่าว่าแม่นหมาว่ะ บัตรเศร้าให้8 8มา2งวดแล้วได้87กับ81เบิ่งนะเฮ็ดผม
บ่ มันร้อนโพดเลยปล่อย
ช่วงนั้นให้ตัวใดเขาก็ยาก ให้8 ไปเขาอั้นครับอั้นแน่
มันสิดับ
ช่วงนี้ให้ตัวใดเขาก็รับกินเดี๋ยวนี้
มันร้อน กันน้ำมัน
มันเป็น
นั่นแหละครับกัน 16 12 26แล้วก็14 นี่แค่นี้
ปั่นน้ำนะ มันห่อน ที่รับ
นะครับส่วนเลขธูป เดี๋ยวผมจุดก่อนผมของหัวที่ขึ้นตัวไหนเนาะนะครับเนาะจุดกันได้ตรงกันเนาะกับจังอ่านเลยปีก่อนถ้าใครติดตามผมปีก่อน งวดแรกที่ผมเข้าก็คือ16เมษายนปี66ปีก่อนผมให้906จำได้ว่าหน่อยเนี่ยมันออก906ปีก่อนเนี่ยวันที่16เนี่ยผมถึง3 ล้านไปบนคลิปเด้อผมก็เต้นเป็นบ้าอยู่นี่แหละเด้อครับเด้อ คือโกงไป400,000นะครับในคลิปมา หลังจากหันก็เริ่มมาพอ16เมษาเขาแล้ว1กรกฎาคมเราก็มาเข้าอีก605แต่ก็ยาว8งวดติดมันก็ได้ดัง ดังปึ้มขึ้นมาดังอีกกับ91บักกุ้งเน่าผมน่ะแล้วก็มา979น่ะหลังจากหันก็ว่าขั้นเห็นเขาอีกอยู่ก็มาได้เลขธูป87บางใดนั่นล่ะแล้วก็เมิดอีกแล้ว เจ้ามือท่วงหนีอยู่งวดนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะมีไผถามอย่างบ่มื้อนี้มันอย่าง ก็มาอยากบอกคำนี้แต่ช่วงนี้ <laughs> 16 เมษาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับเนาะหาแสนเปอร์เซ็นต์คือเขาละพี่น้องอันนี้ละเขาได้อยู่นี่นะครับ16 12 26แล้วก็14 16 12 26แล้วก็14 3ตัวมี261แล้วก็164เม็ดเดียว1661นะครับซ้ำนี่แหละนะครับเนาะอันคนที่ถือซื้อตัวเดียวก็ถือนะอย่างที่เพื่อนบอกละเลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบาเบาว่าได้ก็ขอให้ถึง12 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะครับเนาะวันนี้ไผ่ถามยังแล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าพนมมือขึ้นเด้อ ตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลมาเลขที่ขอพรของเจ้าของ